ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในซูมและในเพจ Facebook นะคะ ตอนนี้นะคะ รายการสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งของเรานะคะ เป็นรายการสื่อสาธารณะที่ออกอากาศนะคะ ทุกวันพฤหัสที่2และพฤหัสที่4นะคะ วันนี้นะคะ เป้ปวลิสาบุญประสบนะคะ ก็ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ รายการสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งของเรานะคะ จะมาถ่ายทอดเรื่องราวสำคัญที่พี่น้องนะคะดำเนินกิจกรรมปรากฏเป็นรูปธรรมขับเคลื่อนจริงในทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็เราได้มาเรียนรู้ร่วมกันเหมือนที่เป้บอกนะคะว่าทุกวันพฤหัสที่2และพฤหัสที่4เวลา1ทุ่มตรงนะคะถึง3ทุ่มนะคะหรือเวลา19นาฬิกา ถึง21นาฬิกานะคะแล้วก็มีรายการพิเศษที่จะสามารถสอดแทรกทุกเดือนนะคะถ้าเกิดว่าเป็นผู้ติดตามหรือว่าจะมี ส่งให้กับทาง กลุ่มไลน์หรือว่าแชร์ในเพจ Facebook นะคะวัตถุประสงค์ของรายการของเรานะคะก็คือเพื่อเป็นสื่อกลางการนำการสร้างสังคมสุจริตป้องกันต่อต้านการทุจริตและการสร้างชุมชนเข้มแข็งนะคะแล้วก็เพื่อสร้างสรรค์แลกเปลี่ยนเรียนรู้การขับเคลื่อนงานในพื้นที่จริง เพื่อเชื่อมโยงพื้นที่หน่วยงานภาคีเครือข่ายด้านองค์ความรู้ด้านเครื่องมือด้านงบประมาณในการสร้างสังคมสุจริตนะคะวันนี้นะคะเราก็ มาเดินทางกันมาถึง EP ที่36แล้วนะคะ สังคมสุจริตพิจิตรเมืองชาละวันนะคะ พบกับคนทำจริงในพื้นที่นะคะวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากพิธีกรทั้ง4ท่านนะคะก็เดี๋ยวเป้จะให้แนะนำตัวนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อหนิงนะคะนางสาววัชราภรณ์จันทร์ขำค่ะเป็นหัวหน้างานปฏิบัติการชุมชนนะคะพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง2ก็จะครอบคลุมพื้นที่จังหวัดพิจิตรกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยค่ะสังกัดสำนักงานพอชภาคเหนือค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็เป็นที่รู้จักกันแล้วนะคะว่าวันนี้นะคะเป้ก็จะพากันพูดคุยเรื่องของเนื้อหาในพื้นที่ การทำงานในระดับจังหวัดแล้วก็การสนับสนุน จากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนรวมไปถึงภาคีที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือทางปปชนะคะ ตรงนี้อาจจะเน็ตมีปัญหาสะดุดค้างนิดหน่อยนะคะค่ะก็ท่านที่3นะคะทางคุณวัชรพรจันทร์ขำนะคะหรือว่าพี่หนิงของเรานะคะตอนนี้อาจจะยังไม่ให้พี่หนิงเล่าถึงเรื่องของถ้าในบทบาทของเจ้าหน้าที่พอชนะคะอาจจะยังไม่ให้เล่าก่อนว่าถ้าเกิดว่าพี่หนิงเนี่ยเป็นประชาชนหรือคนอยู่ในชุมชนเนี่ยค่ะพี่มองปัญหาการทุจริตยังไงบ้างคะ
ค่ะ ในฐานะถ้าเป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะคิดว่าปัญหาสังคมปัญหาในเรื่องของการทุจริตของประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาระดับต้นๆนะคะแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่ทุกคนอาจจะละเลยหรือว่ามันไกลตัวเรามากนะคะเพราะว่าเราทำงานในด้านสังคมทำงานภาคประชาชนโดยส่วนใหญ่ก็จะคุ้นชินกับงานด้านสังคมงานพัฒนาโดยชุมชนทั่วไปแต่ว่าบางที ฐานงานใหญ่ๆในเชิงของโครงสร้างดังที่พี่จิรภาได้กล่าวไว้นะคะเราอาจจะเข้าไม่ถึงในกรณีเรื่องข้อมูลเรื่องข่าวสารเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นในส่วนของในฐานะพลเมืองคนหนึ่งอะค่ะแล้วก็อยู่ในส่วนของเจ้าหน้าที่ในส่วนขององค์กร ภาครัฐนะคะแล้วก็หน่วยงานภาครัฐด้วยเนี่ยนะคะก็มีส่วนหนุนเสริมให้ภาคประชาชนเนี่ยนะคะ พยายามที่จะเป็นหูเป็นตาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะพอชเนี่ยทำงานด้านสังคมแล้วก็ส่งเสริมชุมชนเข้มแข็งก็จริงค่ะที่ผ่านมาเราทำงานด้านสังคมมาโดยตลอดนะคะแต่ว่า 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี้ยค่ะเริ่มมีการดำเนินงานในเรื่องของการป้องกันและการต่อต้านการทุจริตนะคะโดยมีการส่วนร่วมของภาคประชาชนแล้วก็องค์กรชุมชนแต่ว่าโดยนัยยะเราขับเคลื่อนในเชิงสร้างสรรค์โดยใช้คำว่าสร้างสังคมสุจริตนะคะก็ พยายามให้สภาองค์กรชุมชนในระดับตำบลซึ่งมีฐานะเป็นพลเมืองที่อยู่ในชุมชนฐานรากเนี่ยนะคะ ได้เกิดพลังชุมชนแล้วก็ร่วมขับเคลื่อนร่วมกับพอช.ได้มากขึ้นค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะชัดเจนมากเลยนะคะในฐานะประชาชน แล้วก็เน็ตอินเทอร์เน็ตของคุณวัชรพรนี่ <laughs> นิ่งมากเลยนะคะแต่ทางผู้ดำเนินรายการนี่อาจจะสะดุดนิดหน่อยนะคะทีนี้ลองมาฟังในส่วนของพช.เองนะคะก็คือทางคุณวัชรพรจันทร์ขำนะคะทีนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยทางพช.ทำเรื่องของสวัสดิการที่อยู่อาศัย ทำเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะทีนี้บทของ มาหนุนเสริมเรื่องของการต่อต้านการทุจริตเนี่ย ความยากง่ายหรือว่าความที่มันเป็นพิเศษกับเรื่องแบบนี้มันมีความพิเศษไหมนะคะแล้วก็เรื่องของ วิธีการเรื่องของ การทำให้คนพิจิตรลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้เนี่ยเมื่อกี้ทางพี่สินชัยกับทาง พี่จิรภาก็เล่าให้ฟังแล้วเนาะว่าพื้นที่เนี่ยเขาลุกขึ้นมาจาก จังหวัดก็เล็ง เห็นเรื่องนี้แล้วก็ทำ ที่ทำเรื่องอาจจะไม่ใช่เรื่องของ การสร้างสังคมสุจริตมานะคะแต่พอมาถึงเรื่องนี้เนี่ยความยากง่ายในความเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยมันมีความแตกต่างหรือความยากง่ายยังไงบ้างค่ะเชิญพี่หนิงค่ะ
ค่ะจากเดิมเราส่งเสริมสภาองค์กรชุมชนเนี่ยดำเนินภารกิจบทบาทตามพรบใช่ไหมคะ แต่ก่อนหน้านั้นไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะมีการพัฒนาโดยใช้ฐานชุมชนเข้มแข็งมาโดยตลอดแต่เมื่อพช.ดำเนินการในเรื่องของการปฏิรูปหรือว่าโยงมาถึงในเรื่องของการป้องกันและการต่อต้านการทุจริตแรกๆเราก็มองไม่ออกเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะจะให้พช.อยู่ในบทไหนแล้วสภาองค์กรชุมชนจะต้องขับเคลื่อนเรื่องนี้ยังไงให้รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพลเมืองที่อยู่รากหญ้าที่ควรจะทำที่ไม่ใช่เรื่องของสภาที่จะ ไปสร้างความไม่เป็นมิตรกับ หน่วยงานหรือว่าท้องถิ่นนะคะที่เกรงว่าพช.จะไปจับผิด ไปสร้างเรื่องให้เกิดกระแสหรือว่าข้อร้องเรียนอะไรต่างๆแต่ว่าพอดำเนินการมานะคะในส่วนของภาคเหนือเองนะคะอาจจะขออนุญาตแชร์ข้อมูลนะคะให้เห็นว่าในพื้นที่ของการดำเนินงานของภาคเหนือที่ผ่านมานะคะตลอดจนการขับเคลื่อนงานในเรื่องของการป้องกันและการต่อต้านการทุจริตเนี่ย มันส่งผลยังไงให้เกิดเครือข่ายสังคมสุจริตในระดับพื้นที่ภาคเหนือบ้างนะคะ
นี่กำลังจะแชร์สไลด์ให้ดูนะคะ
เห็นข้อมูลการแชร์ของหนิงไหมคะ น้องเป้เห็นข้อมูลการแชร์ไหมคะ
เห็นค่ะพี่ขึ้นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ มันอาจจะ delay นิดนึงค่ะพี่หนิง
ค่ะ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 64 ถึง 68 นะคะซึ่งในปี 64 นะคะพื้นที่ของตำบลคุณเป้นะคะก็เป็น1ใน5ของภาคเหนือนะคะที่เป็นจุดเริ่มต้นตำบลเริ่มต้นในการขับเคลื่อนงานเรื่องนี้โดยเฉพาะแต่ว่าปัญหาอุปสรรคของเราในตอนนั้นค่ะคือเรื่องโควิดค่ะเป็นข้อจำกัดที่สำคัญมากที่ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนได้นะคะได้เต็มที่ในปีนั้นนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะภาคเหนือนะคะ ก็เห็นถึงนะคะใน4เรื่องที่สำคัญก็คือในเรื่องของการจัดตั้งกลไกคณะทำงานในพื้นที่นะคะเพื่อสร้างเครือข่ายภาคประชาชนประชาสังคมไม่ว่าจะระดับตำบลแล้วก็ระดับจังหวัดนะคะ2ก็คือในเรื่องของการจัดทำแผนนะคะโดยเฉพาะแผนในส่วนของสภาองค์กรชุมชนที่จะสามารถไปเชื่อมโยงกับท้องถิ่นนะคะหรือว่าหน่วยงานในพื้นที่หรือแม้กระทั่งเชื่อมโยงกับ ทางโรงเรียนนะคะในการผลักดันสู่หลักสูตรท้องถิ่นหรือว่าเป็นชมรมหนึ่งชั่วโมงหนึ่งให้เด็กนักเรียนได้มีส่วนในการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ การ3ก็คือการปฏิบัติการในพื้นที่นะคะอันนี้ก็แล้วแต่บริบทของสภาองค์กรชุมชนในแต่ละตำบลเลยค่ะว่าจะมุ่งในเรื่องของการปลูกจิตสำนึกนะคะการพัฒนาความรู้นะคะพัฒนาศักยภาพนะคะการสื่อสารการรณรงค์หรือว่าการจัดตั้งศูนย์การต่อต้านและการทุจริตค่ะและ4ก็คือ เมื่อเราปฏิบัติการเชิงพื้นที่แล้วเราเห็นในเรื่องของธรรมนูญชุมชนสุจริตค่ะที่จะ เป็นระเบียบหรือว่าข้อปฏิบัตินะคะเพิ่มเติมนะคะจากสภาองค์กรชุมชนเนี่ย ดำเนินการในเรื่องของการสร้างสังคมสุจริตโดยเฉพาะเนี่ยถ้ามองสโคปเล็กลงไปในส่วนของตำบลเราก็จะเรียกว่าธรรมนูญชุมชนสุจริตนะคะซึ่งหลายตำบลที่ดำเนินการแล้วก็จะนำไปสู่การปฏิบัตินะคะแล้วก็
ค่ะ
ประกาศเจตนารมณ์ในระดับ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอหรือว่าจังหวัดนะคะที่ผ่านมาภาคเหนือเนี่ยเราพยายามที่จะ ขยายพื้นที่ชุมชนสุจริตให้เต็มพื้นที่อำเภอจังหวัดนะเพราะว่าบางจังหวัดเนี่ยทำ ในพื้นที่ของอำเภอนะคะแล้วก็ในตำบลที่มีการพัฒนาในเรื่องของธรรมนูญชุมชนสุจริตเนี่ยนะคะในปีถัดไปก็จะมีการยกระดับให้ธรรมนูญชุมชนสุจริตเนี่ยจะนำไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่ให้เกิดขึ้นจริงได้ยังไงบ้างนะคะแล้วก็โดยเฉพาะสภาที่จัดทำแผนบรรจุในท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานอื่นๆแล้วมีการประสานความร่วมมือให้เกิดความต่อเนื่องยังไงแล้วก็ในเรื่องของการขับเคลื่อนให้เกิดความต่อเนื่องเพื่อให้ รับงบสนับสนุนต่อไปถึงแม้ว่าอาจจะได้รับงบของพช.ในปีแรกปีที่2แต่ว่าหลังจากนั้นจะเห็นได้ว่ามีการสนับสนุนเพิ่มเติมจากเครือข่ายหน่วยงานอื่นๆด้วยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตั้งแต่ปี64ถึง68เนี่ย
อืม
พช.ดำเนินการมาอยู่หลายจังหวัดนะคะ13 12 13 จังหวัดแล้วนะคะในปีนี้ค่ะในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรนะคะเป็นพื้นที่ใหม่ที่มีการขับเคลื่อนของภาคเหนือนะคะจึงมองไปในพื้นที่ของระดับโซนค่ะคือโซน4นะคะ ก็จะมีอำเภอโพทะเล11ตำบลนะคะอำเภอดงเจริญ5ตำบลและอำเภอบึงนารางอีก5ตำบลนะคะแล้วก็ประกอบกับการขับเคลื่อนในพื้นที่ยกระดับในปีที่2ก็จะมีในที่พื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลก10ตำบลนะคะจังหวัด เพชรบูรณ์5ตำบลแล้วก็จังหวัดพะเยาอีก10ตำบลนะคะที่ดำเนินการอยู่นะคะ จะเห็นได้ว่าในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะคะเรามุ่งที่จะสร้างสังคมสุจริตในระดับอำเภอก่อนนะคะในการ เป็นเครือข่ายหลักนะคะที่จะโยงถึงพื้นที่ในระดับตำบลของอำเภอนะคะทั้งอำเภอโพทะเลอำเภอบึงนารังแล้วก็อำเภอดงเจริญด้วยนะคะเพราะว่าอยากจะให้สร้างเครือข่ายชุมชนเข้มแข็งเนี่ยในระดับอำเภอแล้วก็โยงถึงระดับโซนของ3อำเภอนี้นะคะแล้วก็อาจจะพ่วงอำเภอบางบุญนาคนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ขับเคลื่อนในเรื่องนี้ในปีนี้นะคะแล้วก็พช.เนี่ยประสานงานกันกับเครือข่ายองค์กรชุมชนจังหวัดพิจิตรแล้วก็เครือข่ายสร้างสังคมสุจริตนะคะได้ประสานงานความร่วมมือกับหน่วยงานในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งปปท.เขต6ที่พิษณุโลกนะคะปปช.จังหวัดพิจิตรนะคะแล้วก็หน่วยงานสช.หน่วยงานท้องถิ่นหรือว่าอำเภอนะคะนอกจากนั้นแล้วเครือข่ายการทำงานความร่วมมือของภาคประชาชนที่เราจะสร้างการมีส่วนร่วมโดยเฉพาะการวางแผนงานการจัดสมัชชาเครือข่ายสร้างสังคมสุจริตที่จะจัดขึ้นวันที่ 12 กันยายนนี้นะคะเราก็มองไปถึง หน่วยงานภาคประชาชนที่ดำเนินการเรื่องนี้อยู่โดยตรงเลยนะคะแล้วก็ดำเนินงานมาแล้วอย่างเช่นเครือข่ายชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดพิจิตรนะคะเครือข่ายปปท.เฝ้าระวังการทุจริตนะคะเครือข่ายอาสาต้านโกงนะคะรวมทั้งสมัชชาสุขภาพจังหวัดพิจิตรนะคะเครือข่ายสร้างสังคมสุจริตจังหวัดพิจิตรเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนจังหวัดพิจิตรแล้วก็ ที่สำคัญก็คือเครือข่ายองค์กรชุมชนจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมกลางนะคะเป็นเวทีกลางในส่วนหนึ่งที่จะ สร้างเครือข่ายต่างๆทั้ง 11-12 อำเภอในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรแล้วก็ผนวกของงานอื่นๆไปด้วยนะคะ ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า เรามีการวางแผนงานกันก่อนตั้งแต่ช่วงก่อนสงกรานต์นะคะว่าทิศทางในการขับเคลื่อนงานในเรื่องของการสร้างสังคมสุจริตจังหวัดพิจิตรเนี่ยควรจะเป็นในแนวทางไหนโดยใช้ฐานนะคะ แนวคิดของคนในพื้นที่เป็นหลักนะคะแล้วก็พช.ก็มาชวนแลกเปลี่ยนกันค่ะว่าทิศทางของคนโพทะเลทิศทางของคนบึงนารางทิศทางของคนดงเจริญทั้ง21ตำบลเนี่ย มีแนวทางที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการสร้างสังคมสุจริตยังไงบ้างนะคะจากแผนงานในวันนั้นนะคะ ก็นำมาสู่ความร่วมมือในการขับเคลื่อนเครือข่ายทั้ง3อำเภอ21ตำบลแล้วก็ผลักดันสู่ความร่วมมือร่วมกับชมรมสตรองนะคะแล้วก็หน่วยงานปปท.นะคะแล้วก็หน่วยงานปปช.จังหวัดพิจิตรนะคะล่าสุดที่มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานปปช.จังหวัดพิจิตรนะคะก็คือ ในการประชุมนะคะการ ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการที่ได้รับงบนะคะภายใต้แผนงานบูรณาการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบและกองทุนปปช.ในปีงบประมาณ 2568 เนี่ยนะคะ เรามองถึงว่าเครือข่ายที่
พี่หนิงคะ พี่หนิงคะพอยต์มันไม่ขยับอะค่ะพอยต์มันไม่ได้ขยับนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ขยับไหมคะ
อันนี้เป็น ไม่ขยับค่ะพี่เพราะมันจะอยู่ในหน้าเดียวที่เป็นผลการดำเนินงานนะคะ ไม่แน่ใจว่าพี่ เวลาเลื่อนไม่ได้เลื่อน เพราะเวลาภาพมันเป็นภาพใหญ่อะค่ะพี่หนิงมันไม่ได้เห็นที่ของจังหวัดพิจิตรโอเคอันนี้เริ่มขยับแล้วค่ะ
เลื่อนไหมคะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ค่ะเริ่มเห็นของพิจิตรแล้วค่ะพี่อาจจะ มันไม่ได้เป็นภาพใหญ่โอเคโอเคค่ะเห็นแล้วค่ะ
เป็นภาพใหญ่เกรงว่าเดี๋ยวมันจะไม่เห็นนะคะ อันนี้ก็
โอเคโอเค
เป็นตัวอย่างที่คุยถึงการเมื่อกี้นะคะ ที่วางแผนงานในการขับเคลื่อน แล้วก็ล่าสุดก็คือการประชุมติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการนะคะ ที่ได้รับงบประมาณภายใต้แผนบูรณาการการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบและกองทุนปปช.ของจังหวัดพิจิตรนะคะ ว่าพช.ก็ได้มีส่วนในการไปร่วมประชุม แล้วก็ได้เห็นการเข้าถึงของหน่วยงานที่เป็นสถานศึกษานะคะ ที่มารับงบแล้วก็เครือข่ายชมรมสตรองในพื้นที่นะคะ ดังนั้นก็เป็นโอกาสที่พอช.สร้างความร่วมมือแล้วก็จะผลักดันนะคะ สภาองค์กรชุมชนตำบลนะคะ ให้เข้าถึงกองทุนปปช.ในปี 69 นี้นะคะ ก็จะมีการวางแผนงานกัน ในลำดับต่อไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ในส่วนของระดับตำบลค่ะ อันนี้อาจจะยกตัวอย่างให้เห็นนะคะ การขับเคลื่อนงานของสภาองค์กรชุมชนตำบลท่าขมิ้นที่อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ได้จัดเวทีในเรื่องของพลังบวรของพลเมืองตื่นรู้นะคะ ของสภาองค์กรชุมชนตำบลท่าขมิ้นทั้ง 12 หมู่บ้านนะคะ ได้มีการวางแผนงานการจัดกลไกโครงสร้างของตำบลท่าขมิ้นนะคะ เริ่มจาก 30 ท่านนะคะ แล้วนำมาสู่การสร้างสรรค์ในเชิงกิจกรรมของการเดินรณรงค์การต่อต้านการทุจริตนะคะ กว่า 300 คนนะคะ ทั้งผู้นำชุมชนเด็กนักเรียนนะคะ แล้วก็ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งก็นับเป็นกิจกรรมสำคัญในเชิงของการรณรงค์ที่ให้เกิดความตื่นตัวในพื้นที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ในกรณีตัวอย่างของสภาองค์กรชุมชนตำบลท่าเสาอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ ในพื้นที่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่จิตรภาอาจจะเพิ่มเติมนะคะ ก็คือได้มีการจัดกลไกนะคะ ในการสร้างการป้องกันและการต่อต้านการทุจริต ในพื้นที่นะคะ ในเชิงโครงสร้างประมาณ 25 ท่านนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการวางแผนงานร่วมกันของ เครือข่ายหรือว่ากลไกในพื้นที่ของ เสาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็โยงมาถึงการสร้างความร่วมมือในพื้นที่ของโรงเรียนค่ะ เพราะว่าผู้นำในพื้นที่ท่าเสาจากการที่แลกเปลี่ยนนะคะ เขาเล็งเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชนที่ควรมีการปลูกฝังนะคะ ควรที่จะ สร้างจิตสำนึกตั้งแต่วัยเยาว์นะคะ ดังนั้นในพื้นที่ของตำบลท่าเสานะคะ ก็ มุ่งดำเนินการในพื้นที่ตั้งแต่เด็กเยาวชน อันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างให้เห็นของ2สภาองค์กรชุมชนที่ขับเคลื่อนในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรค่ะ
อืมละเอียดมากเลยนะคะเหมือนกับเล่าสถานการณ์ทั้งภาพประมวลภาพรวมทั้งของพื้นที่เองของจังหวัดเองแล้วก็ของเจ้าหน้าที่ที่ ดูแลเรื่องของงานประเด็นด้วยแล้วก็งานเรื่องของการสร้างสังคมสุจริตนะคะ ก็มาเล่าทิศทางเนาะทีนี้เราฟังทั้งพื้นที่แล้วแล้วก็จังหวัดแล้วนะคะพี่หนีเองเนาะในส่วนของพชนะคะฟังเรื่องราวของปปช เป้ยังรู้สึกอิจฉาเนาะว่าเอ้ย ที่นี่มีการทำงานมีแผนงานแล้วก็มีทิศทางที่จะเป็นไปได้ในจังหวะก้าวข้างหน้าทั้งเรื่องของเยาวชนคนรุ่นใหม่เรื่องของ ภาคประชาชนภาคประชาสังคมภาคประชาชนที่มีทิศทางกันไปข้างหน้าทีเนี้ยก็อยากจะฟังพี่หนิงอยากเล่าอะไรดีกว่าว่าพอชเนี่ยหรือว่าในอาจจะไม่ได้เป็นนโยบายของพอชก็ได้นะคะอาจจะเป็นส่วนตัวในฐานะที่มาคุกคีการทำงานร่วมกับทางภาคประชาชนแล้วก็ทางปปชเองกับทางจังหวัดพิจิตรหรือว่าทางกลุ่มภาคเหนือของเราเนี่ยค่ะอาจจะให้พี่หนิงเล่าเรื่องของ ทิศทางในการกระตุ้นให้เกิดกระบวนการแบบนี้ไปทั้งกลุ่มจังหวัดหรือว่าอาจจะเป็นทั้งภาคเราก็ได้นะคะเชิญพี่หนิงค่ะ
ค่ะ ในการดำเนินงานเรื่องนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าจากแรกเริ่มเนี่ย นึกไม่ออกนะคะว่าในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่พอชเนี่ยจะขับเคลื่อนสภา ในเรื่องของการป้องกันและการต่อต้านการทุจริตยังไงดีนะคะแต่ว่า ด้วยแนวคิดการปรับเปลี่ยนคำในเชิงสร้างสรรค์ว่าเราจะสร้างสังคมสุจริตเราจะสร้างวัฒนธรรมจาก ตั้งแต่เด็กนะคะถึงสังคมสูงวัยให้เกิดสังคมสุจริตอะค่ะมันจึง เป็นที่มาของภาคเหนือที่จะเคลื่อนโดย4ปนะคะก็คือการป้องกันการป้องปรามการปราบปรามและการประชาสัมพันธ์นะคะแต่ว่าในส่วนของการปราบปรามนะคะอาจจะอยู่ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นทางปปทปปชหรือว่าทางหน่วยงานด้านกฎหมายเป็นต้นนะคะแต่ว่าพอทำงานขับเคลื่อนร่วมกับเครือข่ายองค์กรชุมชนในระดับจังหวัดที่มีการวางแผนงานร่วมกันร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะคะแล้วก็โยงไปถึงหน่วยปฏิบัติการที่สำคัญเลยค่ะก็คือสภาองค์กรชุมชนตำบลนะคะหรือว่ากองทุนสวัสดิการชุมชนหรือว่าองค์กรอื่นๆก็แล้วแต่ในพื้นที่นะคะพอ ได้ดำเนินการในเรื่องนี้ก็รู้ถึง การตื่นรู้ของพลเมืองในพื้นที่ของสภาองค์กรชุมชนในพื้นที่ภาคเหนือนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัด ใดก็ตามนะคะที่ขับเคลื่อนมาจนกระทั่งได้ขับเคลื่อนในพื้นที่จังหวัดใหม่ของจังหวัดพิจิตรในปีนี้นะคะ เราให้เปิดโอกาสให้กับคณะกรรมการสภาองค์กรชุมชนในแต่ละตำบลนะคะวางแผนงานได้เต็มที่เลยค่ะว่าจะสร้างสรรค์กิจกรรมอะไรนะคะในพื้นที่ของท่านโดยที่ไม่ได้ฟิกรูปแบบเลยนะคะเพียงแต่ว่า
เน็ตผมหรือเน็ตคุณหนิงเนี่ยหายไปเลยอ่ะ
น่าจะเป็นเน็ตพี่หนิงนะ อุตส่าห์ชม
เออ
อ๋อ เดี๋ยวอาจจะต้องรอทางเน็ตทาง
มา
มาแล้วมาแล้ว
ขออนุญาตนะคะตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ทางมือถือนะคะเนื่องจากว่าแบตคอมพิวเตอร์หมดนะคะ
อ้าว
เอา เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะมันเหมือนกับพอเราสร้างความตื่นตัวให้กับพื้นที่สภาองค์กรชุมชนได้เกิดการขับเคลื่อนงานนะคะแล้วก็เราเห็นความตื่นตัวของสภาองค์กรชุมชนที่ดำเนินการในพื้นที่แล้วก็สภาองค์กรชุมชนเนี่ยสามารถไปเชื่อมโยงกับหน่วยงานในพื้นที่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นโรงเรียนนะคะเป็นตำรวจหน่วยงานรพสตนะคะหรือว่าปราชญ์ชุมชนอื่นๆนะคะที่ยินดีจะมาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิหรือว่าให้คำปรึกษาร่วมกับสภาองค์กรชุมชนตำบลนะคะก็สร้างความคึกคักในพื้นที่จังหวัดพิจิตรได้เป็นอย่างมากนะคะจึงเป็นที่มาของการยกระดับวางแผนงานร่วมกับหน่วยงานกับสำนักงานปปช.จังหวัดพิจิตรนะคะแต่ว่าความคาดหวังของพช.กับเครือข่ายภาคประชาชนในจังหวัดพิจิตรหรือว่าสภาเรามีมากกว่านั้นค่ะก็คือในเมื่อเงินงบประมาณของพช.ในเรื่องนี้มันถูกลดลงเรื่อยๆแต่ พี่หนิงเห็นความสำคัญในส่วนของสภาองค์กรชุมชนหรือว่าจังหวัดที่ควรจะมีการดำเนินงานโครงการเรื่องนี้นะคะต่อไปเรื่อยๆดังนั้นนะคะเราพยายามที่จะ สรรหาทรัพยากรหรือว่าหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องที่จะสามารถสนับสนุนการขับเคลื่อนงานให้สภาองค์กรชุมชนตำบลค่ะไม่ว่าจะเป็นบุคลากรมาให้ความรู้ไม่ว่าจะสนับสนุนในเชิงของงบประมาณไม่ว่าจะในเรื่องของการสร้างความร่วมมือก็ตามแต่นะคะพช.ยินดีที่จะหนุนเสริมการขับเคลื่อนของสภาองค์กรชุมชนในระดับตำบลแล้วก็จังหวัดต่อไปค่ะ
ขอบคุณพี่หนิงมากเลยนะคะทางมีความพยายามมากเลยนะพวกเรา <laughs> ทั้งเน็ตสะดุดทั้งโอ้ปัญหาเยอะมากเลยนะคะวันนี้ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคของการทำงานพัฒนาของเราเลยนะคะก็อาจจะเป็นช่วงสุดท้ายของรายการเราเนาะที่อยากให้วิทยากรแต่ละท่านนะคะมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างที่อยากให้การทุจริตเนี่ยหมดไปนะคะอันนี้อาจจะสักคนละ1นาทีในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะปิดรายการค่ะ
ค่ะไอฟังวันนี้แล้วนะคะรู้สึกปลื้มมากเลยนะคะทั้งท่านที่มาแลกเปลี่ยน ในครั้งนี้ด้วยนะคะพช.เนี่ยนะคะพยายามที่จะเป็น ตัวกลางในการเชื่อมโยงในระหว่างภาคประชาชนนะคะในระดับจังหวัดระดับตำบลแล้วก็กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะโดยเฉพาะกับทางปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรนะคะได้ไปสร้างความร่วมมือกับทางหัวหน้าเก่งนะคะแล้วก็ท่านผอ.ปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรนะคะได้วางแผนงานร่วมกันนะคะถึงแม้ว่าปี 68 สภาองค์กรชุมชนหรือว่าเครือข่ายภาคประชาชน ในจังหวัดพิจิตรเนี่ยยังไม่เข้าถึงงบปปช.นะคะแต่ว่าเราวางแผนไว้ว่าในปี 69 เนี่ยนะคะเราจะจัดเวิร์กช็อปโดยพื้นที่ 21 ตำบลแล้วก็พื้นที่อื่นๆอำเภออื่นถึงแม้ไม่ได้ขับเคลื่อนที่สนใจนะคะมาร่วมกันนะคะในการเสนองบกองทุนปปช.นะคะเพราะว่าเราอยากเห็นความต่อเนื่องของพี่น้องเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยค่ะได้เข้าถึงงบประมาณกองทุนปปช.นะคะทั้งขับเคลื่อนเองแล้วก็ทั้งในส่วนของการสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะแล้วก็การจัดสมัชชาเครือข่ายสังคมสุจริตจังหวัดพิจิตรในวันศุกร์ที่ 12 กันยายนนี้นะคะก็จะเป็นเวทีเชิงสาธารณะในการเปิดตัวในการแสดงผลงานของเครือข่ายสร้างสังคมสุจริตแล้วก็ในพื้นที่สภาองค์กรชุมชนที่จะสร้างความร่วมมือให้เห็นทั้งอำเภอโพทะเลอำเภอบึงเจริญแล้วก็อำเภอดงเจริญแล้วก็อำเภอบึงนารางค่ะก็เชิญชวนทุกท่าน ในการ ร่วมติดตามรับชมหรือว่า ในการ เห็นผลงานในพื้นที่ของเครือข่ายพลังประชาชนของจังหวัดพิจิตรในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมแลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะคะตอนแรกความคาดหวังของผู้ดำเนินรายการก็มีกลัวจะไม่มีคนแลกเปลี่ยนนะคะกลัวจะไม่มีการพูดคุยกันแต่วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะขออนุญาตให้ทุกท่านเปิดหน้ากล้องเนาะที่บางท่านอาจจะง่วงนอนหรือว่าหลับไปแล้วนะคะทีนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่อยู่ทั้งในซูมแล้วก็ใน เพจ Facebook ของเรานะคะรายการสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งของเรานะคะก็ต้องขออนุญาตจากกันไปในวันนี้นะคะแล้วก็จะมีข้อเสนอที่หลายๆท่านนะคะก็เสนอแนะแล้วก็เราจะ ทางรายการสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งของเรานะคะก็จะนำไปปรับแล้วก็ไปปรับปรุงแล้วก็ ทำเป็น ขอรับงบประมาณจากปปชหรือว่าหลายๆที่นะคะที่ทาง หลายๆท่านแนะนำมานะคะวันนี้ก็ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะคะวันนี้พูดเยอะมากเลยนะคะคืนนี้อาจจะต้องมีการนอนกรนกันบ้างนะคะค่ะก่อนอื่นทำท่าเห็นพี่เต้ทำท่าแบบนี้นะคะขวาทับซ้ายนะคะถ่ายรูปกันสักภาพหนึ่งนะคะทุกท่านทำมือขวาทับซ้ายนะคะ
ค้างไว้ก่อน
capture โอเค
ค้างไว้ให้ทิปนิดนึงนะคะพอดีใช้มือถือถ่ายสักครู่นะคะ
โอเค ได้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อธนพรนะคะ พี่สมส่วน ไม่ใช่ธนกรนะคะพี่ชื่อธนพรนะคะ
โอเคโอเคเดี๋ยวจดแล้วจดแล้วรับรองไปถึงท่านประธานปปช
โอเค ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ
เลขาเลยนะ
ติดตามพวกเราได้ที่
โอเคครับ
Facebook YouTube TikTok สื่อสร้างสรรค์ ชุมชนเข้มแข็ง กลุ่มไลน์เครือข่ายสร้างสังคมสุจริต และกลุ่มไลน์เครือข่ายบิ๊กร็อก